ปลาเยอะอยู่พี่น้อง ปลาตัวน้อยครับตัวใหญ่ไม่รู้หรอกครับผม ก็สวัสดียามเช้าครับผม คลิปนี้ หาดูแนวพี่น้องหลังจากไม่ถูกหวยครับ <laughs> เอามาแถวบ้านนี่แหละครับผมแถว อ่าตรงนี้จะเป็นบ้านสวรรค์น้อยนะครับตำบลทุ่งมนปราสาทสุรินทร์พี่น้องก็เยื้องๆกับ นี่ครับชมรมต้นตะขบนี่ครับพี่น้อง มีข่าวเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะลงแหครับผมห้าสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับบ้านบ้านเราห้าสิบบาทครับผม เป็นหนองน้ำสาธารณะเลยพี่น้องเขาบอกว่ามีชะโดมีอะไรด้วย น่าสนครับเพราะเนี่ยตอนน้ำท่วมอ่ะกกตรงนี้จะเต็มรอบข้างเลยครับอีกชั้นหนึ่ง แล้วปลาเยอะ ช่วงนี้น้ำลงแล้วครับ น้ำลงแล้วเออเขาจะขายบัตรลงปลากัน นะครับผมแต่เห็นปลาขาวปลาขาวเยอะอยู่ครับ ตัวใหญ่ยังไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่ามีชะโดมีอะไรเยอะอยู่ ว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยเป็นกกนะครับเนี่ยเป็นข้างๆเนี่ยเป็นกก รอบไปหมดเลยตอนน้ำเยอะ นี่ก็เป็นน้ำนี่ครับหนองน้ำสาธารณะนี่แหละ ก็คนในชุมชนก็ช่วยกันดูแล ไปด้วยครับผม ก็น่าจะหางบมาทำอะไรในชุมชนนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราติดตามครับผมเราติดตามเดินลงใกล้ๆน้ำจะใสๆหน่อยครับ น้ำอย่างเงี้ยเหมาะที่จะ มีชะโด มีปลาใหญ่ๆนี่เราเป็นคนมาทำทุ่นลอยไว้ ทำหมายไว้หนึ่งแล้วครับ ก็ไม่ไม่รู้นะครับว่าน้ำลึกแค่ไหนครับผม ก็รอติดตามในคลิปแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะแวะมาร่วมแจม ไปคุยกับน้องหนุ่มแล้วดีไม่ดีอาจจะได้มาลงกันพี่น้องพาชมรมมาลงสักคนหนึ่งสองคน เอาแหจอมขาดมาแจมกับเขาเย้ บรรยากาศ โอเคครับเอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆก่อนครับเป็นออเดิร์ฟปูปลาขาว ปักปักปักมายืนดูเห็นปลาขาวเยอะอยู่ มีบัวมีอะไรก็ รอลุ้นแล้วกันรอลุ้นแล้วกันครับผมโอ้ปลาขาวโผล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เยอะอยู่ครับปลาขาวปลาน้อยนี่ โอเคครับเราลุ้นแล้วกันนะครับเราติดตามในคลิปเดี๋ยวจะมาร่วมแจมกับเขาครับผมพี่น้อง